มาที่โอเมก้า 3 จากพืชกันบ้าง ที่หมอเฟิร์นกินมาตลอดจะเป็นน้ำมันเมล็ดแฟลกออร์แกนิกสกัดเย็นสูตรลิกแนนตัวนี้เป็นแบรนด์เมกา ซึ่งสูตรนี้ต่างจากน้ำมันเมล็ดแฟลกทั่วไป ตรงที่ว่าพอมีสารลิกแนนเพิ่มเข้ามาเป็นสารไฟโตเอสโตรเจนจากเปลือกเมล็ดแฟลกให้สารต้านอนุมูลอิสระสูง จึงช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนได้โดยเฉพาะในผู้หญิง รสชาติก็จะเข้มข้นหน่อยมีกลิ่นถั่วอ่อนๆ แต่ถือว่ากินง่ายมาก ถ้าเทียบกับน้ำมันมะกอก ปกติก็จะกินวันละ 1 ช้อนโต๊ะหลังอาหารหรือพร้อมอาหารก็ได้อ่ะแล้วทำไมต้องเป็นออร์แกนิกล่ะคำตอบคือแฟลกเป็นพืชที่ดูดซับสารเคมีได้ง่าย ถ้าไม่ใช่ออร์แกนิกนะ ก็อาจมีสารตกค้างจากยาฆ่าแมลง และสารกันหืนที่ส่งผลเสียต่อร่างกาย เพราะงั้นเลือกออร์แกนิกเถอะปลอดภัยกว่า ส่วนประโยชน์จริงๆ เขาให้ทั้งโอเมก้า 3 6 9 แต่จะเด่นไปทาง 3 ซึ่งโอเมก้า 3 ที่ได้จากพืชเนี่ยเขาเรียกว่า ALA พอกินเข้าไปปุ๊บก็จะถูกเปลี่ยนเป็น EPA DHA ในภายหลัง แต่จะเปลี่ยนได้ไม่ถึง 100% อาจจะไม่เท่าเหมือนกินจากน้ำมันปลา แต่ก็ช่วยลดการอักเสบได้ดีเหมือนกัน และเสริมสุขภาพโดยรวมได้ อย่างช่วยลดไขมัน LDL บำรุงหัวใจ บำรุงสมอง บำรุงสายตาและผิวพรรณ สายชะลอวัยอยากเข้าวงการน้ำมันเมล็ดแฟลกแต่กลัวกินยาก เริ่มจากสูตรนี้ก่อนก็ได้ รสชาติก็จะละมุนกว่า แต่ถ้าเน้นประโยชน์แน่นๆ ก็ไปสูตรลิกแนนแบบหมอเฟิร์นได้เลย ใครสนใจทักไปที่ข้อความหาน้องแอดมินได้เลย